เจอกับอดีต 300 จะรอดหรือเปล่าครับคุณดู เกมนี้นะครับเราก็กดเจอกับอดีต top rank 300 กว่านะครับผมนะ rank ปัจจุบันเขาก็พันกว่าเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดตัวกันก่อนนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเป้นะที่ว่าค่าพลังมันฟิตนะครับ แล้วก็ตั้ง anchoring เฮ้ย มาแล้ว <laughs> แก๊งเบ้มาแล้วนะครับ เอาว่ะดูผมจะมาพาวิธีแก้ทางด้วยนะทุกคนให้เราทำการ try marking ตัวเปิดไว้นะ คือเขาไม่ได้เปิดก็ไม่มีโอกาสได้ลองหม่งนะครับ ไม่ได้หม่งก็ไม่มีประตูนะครับ แล้วก็การตั้งนักเตะผมจะทำไมมันปรับไม่ได้วะ อ๋ออาราโคนะครับมี CB อยู่เดียวจะ RB แล้วก็จะกองหลังเนี่ยจะเน้นตัวสูงสูงใหญ่ทั้งนั้นนะครับ สูงใหญ่เร็วนะครับ ใหญ่เร็วแรงนะครับ <laughs> หมายถึงกองหลังนะครับ ใหญ่เร็วแรง โอเค ไปกันดีกว่า ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่าลืมนะครับ ที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor
มาแล้วครับเพื่อนๆ มาช้าหน่อยแต่ชัดเจน ดีกว่าไม่มาครับ <laughs> ชอบอะคำนี้ มาที่คาร์ลอสครับ จ่ายมาที่เฮอร์เนต เฮอร์เนต เฮอร์เนต <laughs> เวลา จ่ายยัดไปตรงกลาง อ้าววนโล่งจังหวะนี้แทงสิครับ รออะไรอ่ะอ๋อไม่หลุดนะฮะ ภาพในหัวไม่ใช่อย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่นะ ก็เกมนี้เราจะโฟกัสไปที่ตัวเปิดเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปลามหรือเบคแฮมนะครับ อาจจะโดนเปิดได้นะครับ ก็อาจจะโดนเปิดได้ทุกเมื่อนะครับ อาจจะไม่ใช่ไอ้กองหน้าบูลเลตที่เป็นตัวโหม่งก็ได้ อาจจะเป็นเฮอร์เน่ที่เราเพิ่งพูดไปนะครับโอ้ย ถึงเวลางัดวิชาลับทีเด็ดลูกเคลียร์สวนกลับสไตล์บงเน่ง มาปาดลงล่างเรียบร้อย อันนี้คือสกอร์เด้งแล้วทุกคน เด้งสกอร์รอเลย นี่ไง <laughs> 1-1 ทีใครทีมันครับ บอกเลย กาก้าจ่ายมานึกว่าแบบเดอะบอยเปโลจ่ายอ่ะ โคตรดีนะครับ เราก็ต้องระวังเขาเหมือนกันนะทุกคน ทีเด็ดลูกเขี่ยนะครับผมก็จะดักตัวข้างๆไว้เลยนะ ไอ้พวกไอ้ตัวที่มันวิ่งพรวดขึ้นไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันได้บอลเนี่ยมันจะจ่ายแบบที่เราทำนะ ก็ safety first นะครับ โอเคทุกคนเวลาเล่นเกมแล้วก็ตำแหน่ง RB เนี่ยสำคัญนะเราก็ประกบไอ้ตัวเปิดเป็นหลักนะครับ อย่าเอาไปไล่บอลลึก อย่าเอาแบบอย่าไปเปิดให้เขาไอ้ตัวเปิดมันว่างนะ มีโอกาสได้เปิดก็เท่ากับมีโอกาสได้เป็นประตูนะครับ ถ้าเขาได้เปิดนะ อ้าวกาก้า สวย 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 double touch ยิงโอ้โหลั่นครับนั่นแหละทุกคนสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งเจอสายเปิดโหม่งนะครับ หรือพวกเบ้แผนนะ ก็การป้องกันเปิดโหม่งที่ดีนะครับ ก็คือการไม่ให้เขาเปิดนะครับ นี่บังแม่งเลยเนี่ยเดินไปทำเองก็ได้ให้มันแบบติดติดขัดขัดเปิดไม่แบบเปิดไม่เป็นสุขอ่ะพอมันเปิดไม่ดีหรือมันไม่มีจังหวะเปิดมันก็ไม่ได้โหม่ง ไม่ได้โหม่งก็เท่ากับว่าเขาไม่ได้ยิงเลยนะครับ แต่บางทีอ่ะการได้ประตูมันก็ไม่ใช่ลูกโหม่งนะครับ <laughs> เย้ชิบหายแล้วนะครับเพิ่งพูดเลยกำลังหล่อเลยนะครับกำลังถึงแบบ timing คำพูดหล่อๆเลยนะ แล้วไงครับจังหวะนี้ริคาโดกากามาตบมาเล่นไว one touch pass first time shot เรียบร้อยครับนี่เอาคืนได้เหมือนกันนั่นแหละทุกคนก็ตามที่ผมพูดไปนะ วิธีป้องกันพวก bullet header หรือว่าแผนเปิดโหม่งครับ อย่างแรกนะครับ ใช้กองหลังตัวสูงใช้ back defense 4 full back นะครับ ฝั่งที่มันเป็นตัวเปิดทีมเขานะ แล้วก็ตั้ง tight marking ตัวเปิดไว้ แล้วก็วิธีการเล่นในเกมเนี่ยก็พยายามใช้ไอ้นักเตะที่อยู่ใกล้อ่ะ อุ๊ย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  super save นักเตะที่อยู่ใกล้เนี่ยบล็อกตัวเปิดทำยังไงก็ได้ให้เขาได้เปิดยากที่สุดหรือไม่ได้เปิดเลยนะครับ ไม่ได้เปิดเท่ากับไม่ได้ยิงนะ ถ้าเกิดเขาไม่ทำแบบเอาเฮอร์เนสมายิงแบบเมื่อกี้นะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ในหลักการนะครับไอเฮอร์เนสยิงนะ <laughs> สอนวิธีป้องกันลูกโหม่งนะครับเกมคลิปนี้ไม่มีป้องกันเฮอร์เนสยิงนะฮะ <laughs> สวยชิบหายเลยนะฮะโอเค 2-2 ครับ เกมสูสีนะ เกมนี้ เขาก็เล่นเป็นด้วยนะทุกคนเนาะไม่ใช่ขี้ๆนะครับ top 300เลยอดีตนะ ปัจจุบันก็พันกว่าด้วยนะครับ ก็ระวังไว้แล้วกันนะครับ3-1มีได้มีให้เห็นนะ อาจจะ4-2ก็ได้นะครับ แบบเขายิงเราอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> เราก็ต้องระวังตัวนะครับหาโอกาสยิงได้ก็ยิงไปนะครับ เมสซี่ อันนี้ก็ระวังบิดเคลเลอร์ บิดบิดไม่ดี เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาโดนระเบียดหงายอุ้ยซุปเปอร์ควักอุ้ยเตะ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  โคตรเซฟเชื่อเมื่อกี้ประตูผมแม่งโคตรตึงเลยอะแม่งบล็อกได้แบบเท่มากนะโหไม่ผิดที่ไว้ใจนะครับชไมเคิลไปทิ้งแม่ง <laughs> เอาชัวร์นะกิเลนเปเป้สวยอ๋อเริ่มไม่โอเคแล้ว ยังไงสล็อตโอเค เล่นไว้ครับ
There will be 3 minutes added time.
ดึงก่อน บนนะ สวย สวย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบยังไง บิดอุ้ยติด เอ้า มงแข่งโซลอสโอ้ไม่ได้ครับอาราโควิ่งแข่งกันครับ วิ่งดักหน้า นี่ไง สเต็ปวิ่งเพื่อ โอเค จบครึ่งแรกไปนะครับ ก็ได้มาคนละ2ลูกนะเขายิงไป5ผมยิงไป2เองนะครับ ก็เขามีโอกาสได้ยิงเยอะกว่านะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
Any other parking facilities in the area.
มาครับครึ่งหลัง ครับ เราได้เป็นคนเขี่ยนะ ทีเด็ดลูกเขี่ยยังใช้งานได้หรือเปล่า บน สวย หวานเจี๊ยบ กาก้ามา ตบเข้ามาด้านในผมจะหลอกว่าตัดกลางนะแล้วผมจะเข้าไปอย่างนี้ แล้วปั่นอุ้ยไม่ได้อ้าวได้อยู่ แทงแทงโอ้แหลกแหลกแหลกสวยอุ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยทุกคนไอ้3ลูกเนี่ย ผมสังเกตดูนะเกมนี้เราแม่งได้3ลูกจากการลูกเขี่ยไอ้ลูกเขี่ยเริ่มเล่นทุกทีเลยอะ <laughs> กาก้านี่ก็ไอ้ลูกเมื่อกี้ก็เป็นจากลูกเขี่ยนะไอ้2เม็ดนั่นก็เป็นลูกเขี่ยเหมือนกันนะครับ <laughs> เรานี่แม่งที่เด็ดลูกเขี่ยจริงๆเลยว่ะ โอเคครับ50 นาทีนะ 2-3 อยู่ตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เจอกับคนเล่นเป็นก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ ประมาทเพียงนิดนะครับ -30 นะครับอ้าว ยิงไปไหนเนี่ย สวย อ้าวโล่งสวยแทงโอ้ติด ตัดได้ครับ เห็นไหมถ้าเรา tight marking อ่ะนักเตะที่อยู่ใกล้ที่สุดมันจะประกบนะครับเมื่อกี้ก็คือรูดิเกอร์คือคนที่อยู่ใกล้ไอ้เบคแฮมสุดนะมันก็จะประกบให้อัตโนมัตินะครับมันจะพยายามยืนชิดๆยืนใกล้ๆกันนะ มันไม่เหมือน man marking นะทุกคน tight mark นะครับ man marking มันเป็นการเลือกแบบคนที่เราเลือกอ่ะคือประกบเขาตัวต่อตัวไปเลยนะแต่ tight mark ก็คือคนไหนอยู่ใกล้ที่สุดก็ประกบไปก่อนประมาณนั้นนะครับ จ่ายมาโอ้ยกำลังคิดเลยเมื่อกี้กำลังนิ่งๆเลยนะขึมๆสุขุมอยู่เมื่อกี้ <laughs> ว่าจะเอายังไงดีกับกาก้าเมื่อกี้นะครับ พอสโคมาออกขวาหรือเปล่าออกขวาจริงจังหวะนี้ เราก็ทำให้เขาเล่นยากที่สุดนะทุกคน โอเค ขึ้นหน้าไปครับ หรือมันจะมีวิธีป้องกันอีกที่ดีอีกแบบหนึ่งก็คือสมมุติมันถึงฝั่งปีกเขาใช่ไหมมันถึงจุดที่แบบอาจจะได้เปิดอะไรเงี้ยแล้วเราตัดบอลได้เตะทิ้งไปเลยนะครับกดเคลียร์ไปเลยนะก็คือเอาบอลห่างจากตำแหน่งนั้นไปเลยป้องกันการผิดพลาดเรื่องของจ่ายบอลติดเขาแล้วเขาได้ one-two ไปเปิดต่ออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะชัวร์กว่านะสำหรับใครที่อยากแบบ safe safe นะครับนี่เตะทิ้งแม่งเลยนะครับถึงระยะอันตรายปุ๊บเตะเลยนะฮะไม่ปล่อยให้เล่นนะ ก็อยู่ฝั่งตัวเปิดทีไรเราก็ทำให้เขาเล่นยากอะประกบบล็อกวิ่งดักวิ่งเผื่อได้บอลก็จะจ่ายขึ้นหน้าหรือจะเตะเคลียร์ก็ได้หมดเลยครับ แล้วทีนี้เขาก็จะขึ้นเกมยากมากละเพราะว่า เขาเบ้มาไง ก็ฟังไว้เป็น แนวทางได้นะสำหรับใครที่เจอบิดเจอเบ้นะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ ใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ มา แทงครับหลุดอ้าวหลุดจริง ริคาโดกาก้ายังไง ตบตบตบโอ้ยติดขายิงโอ้ยติดเซฟโอ้ เสียดายอ่ะ เม็ดโอ้ยเฮ้ยได้อยู่ ยังไงเรียนเดี๋ยวเมสซี่บิดไหมหลอกหนึ่งสวย สวยค่อยๆใจเย็นจ่ายมา double touch ยิงโอ้โหไม่ถึงฮะโอ้เสียดายว่ะทุกคนมันเป็นโอกาสจะปิดกล่องแล้วว่ะ เห็นไหมสังเกตดูไหมรูดิเกอร์ผมประกบเบคแฮมจัดเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะผมปรับ tight marking ไงครับทุกคนมันก็เลยแบบอยู่ใกล้สุดไงรูดิเกอร์มันก็เลยวิ่งตามเลยนะครับ feel เหมือน man mark นะแต่ว่า man mark มันตัวต่อตัวไงเลือกคนไงแต่ tight mark คือใครอยู่ใกล้ก็ไปนะครับ แม่งวิ่งติดเบคแฮมเลยอ่ะเมื่อกี้เขาเลยไม่มีช่องจ่ายให้เบคแฮมเลยนะเหมือนกลัวจ่ายติดนะครับโอเคทุกคนเกมนี้ก็เอาชนะมาได้3-2นะครับนะก็เรียกว่าเกือบซวยนะครับนะ <laughs> สกอร์สูสีมากมีโอกาสเกือบโดนเสมอหลายรอบมากนะครับโอเคทุกคนใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ รักกันชอบกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะอยากรู้อะไรอยากถามอะไรเม้นไว้นะครับ ก็เม้นกันด้วยถ้อยคำสุภาพนะตอนนี้ผมก็อยู่ 1,800 นิดๆนะครับก็แรงยังไม่ได้ขึ้นเยอะเลยนะอยู่แค่ 1,800 เองนะครับโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ